สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องคากุระบาจิในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการมีชื่อตอนว่าแข่งขันครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเป็นการย้อนอดีตไปเมื่อประมาณ เก้า ปีที่แล้วครับณตอนนั้นอิโอริเนี่ยยังเป็นเด็กน้อยวัยเพียงแค่ แปด ขวบเท่านั้นครับโดยณตอนนั้นเนี่ยอิโอริอยู่กับแม่ครับซึ่งแม่ของเธอนั้นมีชื่อว่าอิโนริครับด่วนว่าอิโนริผู้เป็นแม่เนี่ยก็กำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพครับอยู่ดีๆก็ล้มฟุบไปครับผมจนเธอนั้นต้องมานอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะนะซามูระนั้นก็มาเยี่ยมอิโนริด้วยครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอดีตภรรยานะครับผมคือก็เคยเป็นสามีภรรยากันนะครับแต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะทั้งสองคนก็มีการพูดถึงเรื่องลูกสาวครับอิโนริก็บอกว่าเธอเนี่ยคงกลับบ้านไม่ได้สักพักนะเธอเนี่ยก็อยากจะฝากให้ซามูระเนี่ยช่วยดูลูกสาวทีแต่ซามูระเองก็พยายามปฏิเสธครับพร้อมกับบอกว่าเฮ้ยตัวเธอเองก็มีน้องสาวนี่นาแต่อิโนริก็บอกว่าน้องสาวของเธอเนี่ยทำงานอยู่ที่แดนเทวานะไม่มีเวลามาเลี้ยงลูกสาวของเธอหรอกนะคือซามูระเนี่ยไม่อยากจะดูแลลูกสาวของตัวเขาเองครับเพราะว่าเขาเนี่ยมองว่ามือเขาสกปรกมือเขาเปื้อนเลือดครับเขาไม่อยากจะเอามืออันสกปรกของเขาเนี่ยไปจับไปแตะต้องตัวลูกสาวเขาอะไรประมาณนั้นนะนะแต่นั่นแหละครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีทางเลือกนะเพราะว่านอกจากตัวซามูระเองแล้วเนี่ยไม่มีใครที่จะมาดูแลลูกสาวได้แล้วนะครับสุดท้ายแล้วครับตัวซามูระนั้นก็ต้องมาดูแลลูกสาวตัวเองอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าบรรยากาศก็จะตึงๆหน่อยนะครับเพราะว่าซามูระเนี่ยไม่ได้อยู่กับครอบครัวตัวเองแบบนานแล้วนะครับผมลูกสาวของซามูระเองเนี่ยก็แทบจะจำหน้าซามูระเองไม่ได้เสียด้วยซ้ำไปครับความสัมพันธ์ของพ่อลูกเนี่ยมันก็จะแบบอึมครึมกันนิดหนึ่งนะซามูระนั้นพาอิโอริมาที่โรงฝึกดาบซึ่งที่โรงฝึกดาบแห่งนี้เนี่ยแต่ละคนก็เคารพบูชาซามูระอะไรกันพอสมควรครับและพอรู้ว่าคุณซามูระมีลูกสาวเนี่ยคนในโรงฝึกก็พูดจาอวยซามูระกันใหญ่ว่าพ่อของหนูคุณซามูระเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดมากเลยนะตำรวจทุกคนในเมืองนี้เนี่ยชอบมาเรียนวิชาดาบจากเขาด้วยนะพ่อของหนูเนี่ยเป็นผู้ทำสัญญากับดาบอาคมนะเป็นวีรบุรุษสงครามเลยล่ะประเทศของเราเนี่ยอยู่ได้ถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะคุณซามูระเลยนะเราก็จะเห็นว่าอิโอริเนี่ยทำหน้าบึ้งๆครับผมแล้วก็ตะโกนโผงขึ้นมาเลยครับว่าอะไรนะวีรบุรุษอย่างนั้นเหรอฉันไม่สนใจหรอกนะเธอเองเนี่ยได้ฟังมาจากแม่ของเธอว่าพ่อของเธอเนี่ยเป็นคนเฮงซวยนะชอบทำอิดออดเพราะเรื่องสงครามไม่ยอมสนใจใยดีครอบครัวเธอโดนแม่กำชับมาว่าห้ามชอบผู้ชายอย่างซามูระเด็ดขาดครับแล้วเธอเองก็รู้สึกว่าซามูระเนี่ยทอดทิ้งครอบครัวนะซามูระเป็นคนบ้าครับแล้วเธอนั้นก็หยิบดาบไม้ขึ้นมาจะเอาดาบไม้ไปฟันใส่ซามูระครับแต่เธอนั้นวิ่งหลับตาไปหาซามูระครับผมก็เลยแบบวิ่งไปชนเสาเต็มๆมานะ ซามูระก็งงๆนะครับว่าเออจะพุ่งมาตีซามูระเนี่ยและหลับตาทำไมนะตัวอิโอริก็บอกว่าซามูระเนี่ยหลับตาอยู่ใช่ไหมล่ะตาบอดใช่หรือเปล่าถ้าเกิดจะสู้กันเนี่ยเธอเนี่ยก็อยากจะต่อสู้บนเวทีเดียวกับศัตรูนั่นเองนะซามูระก็บอกว่าโอ้เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเห็นพ่อเป็นศัตรูอย่างนั้นได้ยังไงเล่าแล้วฉันจะบอกอะไรให้นะมาเลียนแบบพ่ออย่างนี้ไม่ดีหรอกนะเพราะว่าพ่อเนี่ยไม่ได้มองเห็นมาตั้งหลายปีแล้วทำให้หูกับจมูกของพ่อเนี่ยไวพอๆกับสัตว์เลยละในตอนที่อิโอริอยู่กับซามูระเนี่ยอิโอริเนี่ยก็เหมือนกับมองว่าซามูระเป็นศัตรูเป็นคู่แข่งอะไรประมาณนั้นครับไม่ว่าซามูระจะทำอะไรอิโอริก็จะทำตามครับแล้วก็มีเจตนาที่อยากจะทำอะไรก็ตามแต่ให้มันดีกว่าที่ซามูระทำอยู่นั่นเองนะตอนนี้มีการท้าทายมาแข่งกันครับว่าจะทำอาหารให้กับแม่กินแล้วมาดูกันว่าใครเนี่ยทำอาหารได้อร่อยกว่าอาหารของใครทำให้แม่กลับมาแข็งแรงได้คนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะครับซึ่งมันก็จะมีช่วงเวลาที่ซามูระเนี่ยอยู่กับลูกครับผมใช้เวลาอยู่ร่วมกันครับในขณะที่แม่เองเนี่ยก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะและแล้วครับทั้งคู่นั้นก็ทำอาหารมาให้กับแม่กินจนได้ครับซึ่งแต่ว่าเป็นอาหารที่อร่อยกันพอสมควรครับแต่คืออาหารนี้เนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับแข่งกันทำซะทีเดียวนะเพราะกับการว่าเหมือนกับว่าร่วมมือกันทำอาหารมื้อนี้ขึ้นมาซะมากกว่าครับอิโอริดีใจมากที่แม่ชอบอาหารของเธอเธอก็ตั้งใจว่าเธอเนี่ยจะต้องทำอาหารให้มันเก่งขึ้นกว่านี้และพอแม่ออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยเธอก็จะทำอาหารให้แม่ของเธอกินอีกนั่นเองครับแต่แล้วครับด้วยปัญหาด้านสุขภาพครับแม่ของอิโอรินั้นก็ต้องเสียชีวิตไปอยู่ดีครับซามูระเห็นลูกของเธอนั่งเศร้าๆนั่งเงียบๆครับเขาเองก็รู้สึกผิดในใจนะผมที่เขาเนี่ยเคยทิ้งแม่เคยทิ้งลูกเอาไว้ให้อยู่ตามลำพังครับเขานั้นเข้าไปหาอิโอริแล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยมาสงบศึกกันดีกว่าครับและเขานั้นก็โอบกอดลูกสาวครับลูกสาวนี่คือร้องไห้น้ำตาไหลพรากเลยทีเดียวเชียวครับเขาได้ส่งลูกสาวเข้านอนและออกมาสูบบุหรี่ที่ข้างนอกครับแต่ในเวลานั้นเองครับก็มีคนเข้ามาหาเขาครับผมซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็คือหัวหน้าของพวกอัครอัคคีนั่นเองชายคนนี้เนี่ยก็ทักทายเลยว่ายินดีที่ได้รู้จักนะซามูระเซอิจิแต่คือซามูระเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักชายคนนี้นะครับผมแล้วถามว่านายเป็นใครนายมาทำไมนะเออฉันขอเตือนไว้ก่อนนะอย่าทำให้ฉันต้องชักดาบออกมาเด็ดขาดเลยนะเว้ยแต่หัวหน้าของอัครอัคคีเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามาที่นี่เพื่ออนาคตสบายใจได้ครับเขาแค่อยากจะมาคุยกับซามูระเรื่องบาปที่พวกซามูระนั้นเคยก่อเอาไว้ครับหายนะที่มันจะเกิดขึ้นกับประเทศนี้ในอีกหลายปีข้างหน้าซึ่งในตอนที่พูดประโยคนี้ออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นภาพแบบตึกลาบ้านช่องที่มันแบบพังเสียหายยับเยินอยู่ซะด้วยครับซึ่งภาพนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นภาพที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วในอดีตครับหรือว่ามันเป็นภาพที่ตัวหัวหน้าอัครอัคคีเนี่ยอยากจะสื่อว่าเฮ้ยไอเหตุการณ์ประมาณนี้ไอภาพประมาณนี้เนี่ยมันจะสามารถเกิดขึ้นได้ในอนาคตอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า นะอ่ะก็เดี๋ยวต้องไปรอดูกันต่อไปในตอนหน้าแล้วกันครับว่ายูระหัวหน้าอัครอัคคีคนนี้เนี่ยมาดิวมาทำข้อตกลงกับซามูระไว้ยังไงเขาโน้มน้าวซามูระไว้ยังไงแล้วไอ้เรื่องบาปของผู้ทำสัญญากับดาบอาคมเนี่ยจะมีการบอกรายละเอียดเพิ่มเติมให้เราได้รับรู้ในตอนหน้าหรือเปล่าไปรอติดตามชมกันในตอนหน้าอีกทีหนึ่งละกันนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับคากุระบาจิในตอนที่เจ็ดสิบเอ็ดครับ